สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้มาตัดมันเกษตรศาสตร์ 80 ไปแพ็คกล่องส่งพี่น้องครับ เพิ่นสั่งเข้ามา ตอนแรกว่าสิมาไถไฮ่ครับ พู้นไถไฮ่อยู่ฝั่งพู้น หม่องเป็นแปลงมันครับ พู้นน่ะ มาไถแล้ว ลงบ่ได้เลยครับ รถลมแฮง พู้นน่ะ ก็เลยมาตัดลำมันแพ็คส่งพี่น้องครับ นี่ เอาหางสามมาใส่ มาไถครับ นี่ผมใส่หางสามใบ 26 ครับ นี่รถ MU57 แต่พอมาแล้วไถบ่ได้ครับ ดินลมแฮง เลยมาตัดลำมันไปแพ็คส่งพี่น้องนะครับ เพิ่นสั่งมาจากทางสารคามนะครับ นี่เกษตรศาสตร์ 80 ครับ อันนี้ประมาณ 10 เดือนนะครับ มันพันธุ์นี้มันเป็นต้นบ่สูงนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ แบบกล่องก็ยังมีส่งคือเก่า กล่องละ 350 บาทรวมส่งครับ กล่องละ 350 บาทรวมส่ง กล่องหนึ่งมี 80 ท่อนนะครับ กล่องหนึ่งที่มี 80 ท่อนนะครับ ท่อนละ 25 เซน หรือว่าพี่น้องผู้ใดอยากได้เหมาไร่อยู่ใกล้นะครับ มาซื้อได้ นี่แปลงนี้มี 5 ไร่ครับ 5 ไร่ 3 งาน แต่คิดแค่ 5 ไร่นะครับ คิดแค่ 5 ไร่ครับ ขายที่ไร่ละ 1,500 บาทครับ 1,500 มาตัดเองเลยครับ นี่ มันเกษตรศาสตร์ 80 ของแท้แน่นอนครับ เบิ่งยอดครับ นี่ครับ ยอดสีม่วงอมทองนะครับ เบิ่งขอตาเพิ่น นี่ครับ ของแท้แน่นอนครับ ผู้ใดได้ต้นมันจากผมไปเนี่ย รับประกันว่าได้เกษตรศาสตร์ 80 ของแท้แน่นอนนะครับ บ่มีของปลอมนะครับ นี่ลำเพิ่นก็สิบ่ยาวนะครับ นี่ อันนี้คือสิขุดแล้วครับ ขุดประมาณสิ้นเดือนนี้ละ นี่เป็นแปลงแรกครับ อีกแปลงหนึ่งสิขุดประมาณเดือนหน้าครับ แปลงนี้ประมาณ 5 ไร่ครับ นี่ สิขายอยู่ไร่ละ 1,500 ครับพี่น้อง ความยาวก่อนตัดประมาณเมตร เมตร 20 ตัดแล้วอาจสิเหลือบ่ถึงเมตรได้อยู่ดอกครับ ต้นละ 2 3 4 ท่อน ขายตามสภาพนะครับ ต้นมันบ่ยาวนะครับ นี่ครับ เกษตรศาสตร์ 80 ของแท้แน่นอนครับ นี่ครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้ 063-730-6789 ครับ 063-730-6789 ครับ สำหรับมันเกษตรศาสตร์ 80 ครับ ไร่ละ 1,500 บาทครับ ไร่ละ 1,500 เด้อครับ ต้นมันก็สิบ่ยาวครับ ต้นบ่ค่อยยาวนะ อายุ 10 เดือนครับ แต่สิสั่งแบบกล่องก็ยังส่งอยู่คือเก่านะครับ อยู่อำเภอศรีธาตุนะครับ ผมอยู่อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีครับ สวนอยู่อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ผู้ใดอยากได้เป็นไร่ก็เข้ามาได้ครับ สำหรับแต่ไผอยากได้เป็นต้นนะครับ ก็มีคือกันครับ นี่ หรือสิอยู่ทางไกลอยากได้ไปทดลองดินก็เป็นกล่องก็ได้คือกันนะครับ กล่องละ 350 บาทครับ เนี่ย ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับ เกษตรศาสตร์ 80 ครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวตัดลำมันแพ็คใส่กล่องส่งมันก่อน อันนี้พวงเพชรนะครับ ที่มันปนมายอดแหล่ๆ นี่ แต่มันก็ปนบ่หลายครับ หมดประมาณ 1% ส่วนที่เป็นเกษตรศาสตร์ 80 ล้วนครับ แปลงนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตตัดมันไปแพ็คใส่กล่องส่งไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ